สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Flare Up Your Business เติมไฟให้ธุรกิจเติมความฟิตให้กับคุณอีกครั้งครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่ค่อนข้างเป็นเทรนด์สำหรับโลกสมัยใหม่ครับ AI First Mindset ครับคือการปรับธุรกิจนะครับให้เข้ากับในยุคที่ AI กำลังจะมาครองโลกนั่นเองครับในช่วงนี้นะครับเราก็จะได้ยินคำว่า AI ทุกวันใช่ไหมครับแต่ว่ากลุ่มคนก็แบ่งเป็น 2 ประเภทชัดๆเลยนะครับก็คือคนที่ใช้ AI นะครับกับคนที่ดู AI อยู่ห่างๆนั่นเอง ซึ่งหลายธุรกิจยังปรับตัวไม่ทัน และยังใช้ AI เป็นแค่เครื่องมือเสริม แต่ที่จริงแล้วความจริงนั้นมันกลับกันครับ AI นะเป็นเลเยอร์ใหม่ของธุรกิจ mindset แบบเก่านะครับก็คือการคิดก่อนแล้วค่อยไปใช้เครื่องมือ แต่ใน mindset ใหม่นะครับเราต้องคิดว่าเราต้องใช้เครื่องมือก่อนเลย ในการช่วย guideline นำความคิดเรานะครับ เพราะว่า AI มี Data ใหญ่ มีข้อมูลที่มากกว่าเราและคิดไวกว่ามนุษย์นั่นเองครับ และความหมายของ AI First Mindset นะนั่นก็คือการใช้ AI นะครับคิดไปพร้อมกับเราตั้งแต่แรกเลย ซึ่ง AI ช่วยเรานะครับในการคิดวางแผนวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ไปจนถึงการออกแบบประสบการณ์กับลูกค้า พอเราใช้ AI เราก็จะไม่ต้องลองตลาดไม่ต้องคาดเดาอะไรนะ เพราะว่า AI นะครับจะมี Data ที่คอยกรองข้อมูลมาให้เราแล้วหลายชั้นนั่นเอง ตัวอย่างง่ายๆเลยก่อนหน้านี้นะครับเราอาจจะโพสต์คอนเทนต์แบบเดาสุ่มคราวนี้เราลองเปลี่ยนนะครับให้ AI ช่วยดูว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยที่ชอบคอนเทนต์แบบไหนเวลาไหนนะครับมันช่วยลดเวลาลดยอด ad และเพิ่มยอดขายในสิ่งที่คนอยากจะได้จริง ๆ หรือเคสอื่นๆ บางคนนะครับมีข้อมูลอยู่เต็มมือเลย แต่ว่าไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไง หรือเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะครับ เราแค่จับมันโยนลงไปใน AI ช่วยวิเคราะห์ lead นะครับทำนาย conversion และจัดลำดับว่าคนไหนเป็นลูกค้าที่แท้จริงของเรา และพร้อมที่จะจ่ายตังค์ให้เราได้เลย และนี่แหละครับก็คือ mindset ที่จะเปลี่ยนธุรกิจธรรมดา ให้โตไวแบบมีระบบไม่เหนื่อย และก็ทรงพลังนั่นเองครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ AI จะไม่มีค่าครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดครับเราอะไม่ต้องเก่งเทคโนโลยีครับ หรือว่าเป็นนัก marketing ที่เก่งกาจอะไรนะครับ แค่ลองเปิดใจนะลองใช้ AI สักนิดนึงจะช่วยให้ลูกค้าของเรานะครับได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้น และในเกมการตลาดในยุคนี้นะครับไม่มีใครที่วัดด้วยความรวยหรือว่าเงินทุนแล้วนะแต่เขาวัดที่ Creative Idea นั่นเองครับ แล้วก็คนที่เข้าใจลูกค้าได้เร็วที่สุด และปรับตัวได้เร็วที่สุดใช้ AI ได้เก่งที่สุด นั่นแหละครับจะเป็นผู้ชนะในเกมต่อไปของธุรกิจครับ และถ้าหากคุณอยากเข้าใจ AI ให้ลึกกว่านี้นะครับ และอยากติดตามมุมมองการสร้างแบรนด์และสร้างกลยุทธ์ธุรกิจ ช่วยกดติดตาม Flair Up Your Business ไว้เลยทุกสัปดาห์ ผมก็จะคอยทยอยอัพคลิปนะครับ ที่จะเล่าถึงกระแสของการทำธุรกิจมาเล่าสู่เพื่อนๆให้ฟังกันครับ แล้วพบกันครับ